ซ้อมกีฬาพี่น้อง กีฬาหมู่บ้านกีฬาเทศบาล ชุมชนสัมพันธ์แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อซ้อมบ่ทันได้ลงจริงพี่น้อง อืมกีฬาหมู่หนึ่ง อันนี้หมู่ที่หนึ่งห้วยเม็กหมู่ที่หนึ่งเฮา มื้อนี้กำลังซ้อม กีฬาชุมชนสัมพันธ์ เป็นวอลเลย์ ซ้อมวอลเลย์กัน ฝั่งนี้เป็นตะกร้อพี่น้อง มื้อนี้กำลังซ้อมใหญ่ กีฬาชุมชนสัมพันธ์เทศบาลห้วยเม็กเฮาล่ะ แต่มื้อนี้เป็นมื้อซ้อม บ่ทันได้แข่งจริง เสาร์ที่ยี่สิบเอ็ด ลงสนามจริงพี่น้อง ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง แต่มื้อนี้ซ้อมหนักอืม เอากันฮอดฮอดมืดฮอดค่ำไปเลย บรรยากาศตอนซ้อมพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศตอนซ้อมพี่น้องซ้อมกีฬาชุมชนสัมพันธ์ มื้อนี้เอาตอนซ้อมมาฝากพี่น้อง เดี๋ยวมื้อจริงจัง มาเบิ่งกันใหม่พี่น้อง มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม